อันนี้เป็น สูตรพิเศษครับ <coughs> อ้ำพี่น้องครับ สวัสดียามเช้าทุกผู้ท่านครับผม ตกแต่งกิ่งต้นยางนาครับผม นี่ครับ ยิ่งแต่ง ยิ่งสวย ยางนานี่ การจะเริ่มเติบโตของเขานี่ เขาสิจะเริ่มเติบโตเร็วครับผมถ้าเฮาเบิ่งได้ภายในช่วงระยะเวลา 3 ปีครับผม การเฮาตกแต่งกิ่งได้ นะครับเนาะ นะครับ การเฮาตกแต่งกิ่งได้ ในช่วงเวลาแบบ ปีหนึ่งถึง3 ปีครับผม จังต้นมื้อนี้เราก็ต้องขึ้นไปแต่งครับ คันมีเลื่อยขึ้นไปเลื่อยงาออกเลยครับผม ยิ่งแต่งยิ่งสูง หลังจาก บัดพ่อถึงเวลา 4-5 ปีขึ้นไปปุ๊บ ยางนาสิไปเรื่อยๆครับผม คันเฮาแต่งได้มันก็สิใหญ่เร็ว คันเฮาบ่ตกแต่งเลยหรือว่าอันนี้มันก็สิเตี้ยครับผมบ่สูงครับพี่น้อง ผมสังเกต ยางนาที่ผมปลูกไว้ ต้น6 ปีนะครับเนาะบ่ไปใส่มาใส่ เพราะว่าเฮาบ่ได้ตกแต่งกิ่งภายในระยะเวลา ยางนานี่สามารถตกแต่งได้ครับผม ตั้งแต่อายุ เข้าปีแรก คันมันสูงขึ้นมาครับผมปีแรกปีสองคันมีกิ่งก็สิแต่ตกแต่งได้ครับนี่ ตกแต่งได้ครับพี่น้อง แห้งสูบน้ำใส่ได้แห้งยาวเร็วครับ แห้งสูงเร็วครับ นี่ก็เป็นช่วงเวลาหนาแล้งนะครับเนาะบ่าวน้องก็สูบน้ำสาใส่แล้วครับผมเห็นบ่ ลักษณะในการตัดนะครับเนาะตัดจำครับ ตัดจำ ยางนาเป็นพืชมหัศจรรย์ครับ เห็ดปวกขึ้นดีครับผม ตัดไปเลยครับบ่ต้องย่าน ว่ามันแคะแก่นครับ ไม่ต้องกลัว พวก พืชตระกูลยางนาพวกยืนต้นนี่ พวกมันนี่ชอบปุ๋ยอินทรีย์ครับผมปุ๋ยเคมีผมใส่แล้วบ่ปานใดดอกครับมันบ่ขึ้นบ่ดีส่ำไอ้ ปุ๋ยคอกเฮาครับ เป็นหยังผมจึงว่ายังตัดใบออก เวลามันมีกิ่งหลายๆครับผมยางนามันก็ต้องไป เลี้ยงหลายส่วนนะครับเนาะ เขาตัดออกปุ๊บ ปุ๋ยที่เขาดูดขึ้นมาเขาก็บ่ต้องไปเลี้ยงพวกกิ่งก้าน ที่มันแผ่ออกไปครับผมนี่ตัดแบบนี้แห้งสูงครับเห็นบ่ ตัดได้ นี่พวกนี้ เขาปล่อยให้งามันออกมันก็เลย บ่สูงปานใดครับผมมันก็จะเริ่มเติบโตช้า ลักษณะอีกอย่างหนึ่งคือมดแดงนี่ชอบอยู่ครับพี่น้อง ไข่ดีน้ำครับ คันแม่นต้นระยะ2-3 ปี4 ปีขึ้นไปนี่ ตัดจำเลยครับ เห็ดของยางนาคือเห็ดเพาะ เห็ดเพาะปีแรก2 ปีนี่ก็ออกให้เราได้กินหลายแล้วครับผมเห็ดเพาะ เห็ด พวก ตระกูลเห็ดปวกครับผม จัดไปครับ ถ้าเฮาเบิ่งได้ ภายในระยะเวลา 3-4 ปีการเจริญเติบโต มันก็สิ เจริญเติบโตเร็วครับผม การถ้าเบิ่งบ่ได้ระยะปีที่4ต้นไม้ก็สิอยู่จังซี่แหละครับผมปีที่4 5 6ระยะ ห่างกันส่ำนี้แหละครับผมแล้วแต่ช่วงจังหวะมัน นี่ ตัดออกไปครับ ตัดได้ทุกต้น บ่ว่าสิเป็นตะเคียน นี่ครับผมต้นแม่ตะเคียนครับผมปลูกไว้ให้เป็นเจ้าที่ภายในสวน นี่ เห็ดละโงกนี่ของเห็ดไอ ของไอ้ไม้ยางนานี่ก็ เขาสิออกประมาณช่วงยางนาอายุประมาณ4 ปีครับผม3 ถึง 4 ปีแล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์ของดินครับผมดินของเราเป็นจั่งใดแค่นั้นแหละครับผม เดี๋ยวบ่าวน้องจะพาไปเบิ่งปลาหมดแดงครับผม ที่ การโตดแยงว่านครับผมครับ ตอนนี้ตัดแต่งกิ่งได้เห็นบ่ครับผมจรวยจรวยขึ้นเลยครับ นี่เนาะพี่น้องเนาะ กิ่งที่เรา แต่งเรียบร้อยแล้วครับผม ผลกระทบ ในการตัดกิ่งนี้บ่มีหรอกครับผม สิมีแต่ผลดีครับ มันแห่งเสียให้ต้นไม้ใหญ่ขึ้นเร็วแล้วก็ใบที่เราตัดลงไปก็เป็นปุ๋ย ให้ ต้นยางนา เฮาอย่างดีเลยครับผม เป็นถาดอาหาร เห็นไหมครับผมมันสิต่างกันบ่ครับ ยางนา ตัวที่ตัดก่อนมันก็สูงขึ้นแล้วครับผม เอาไปเบิ่ง ภายในพุ่นเลยครับผม พุ่นนะพี่น้อง คันแม่นขึ้นไปตัดได้จนหอดปลายของครับ มันแห้งสีงามเลยครับผมแต่ว่าเราก็ต้องการห่มคือว่าเนาะครับเนาะเพราะว่าเราปลูกไม้ขึ้นมาไว้ใส่ประโยชน์ เพื่อเป็นร่มเงา ครับผมถ้าเป็นบางคนนี่ก็ปลูกเป็นไม้เศรษฐกิจไว้ แบบในอนาคตภายภาคหน้าให้ลูกให้หลานแล้วก็ บางคนก็เนาะพี่น้องก็แปลกเนาะบางคนเวลาเห็นหยังขึ้นมาก็บอกว่า อ้างว่าทำเพื่อลูกเพื่อหลาน แต่คนบ่มีลูกมีหลานนะครับผม เฮ็ดเพื่อไผสาว เพื่อตัวเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมดาครับพี่น้องก็เว้าเล่นว่าหัวไปเนาะครับเนาะ เฮาก็สิไปหม่องสวน ยางนาที่ว่าน้องเนี่ย ตัดแต่งไปเรื่อยครับผม นี่แหละครับผมตามหลักอะปลูกทิ้งปลูกขว้างไปสิแล้วครับผม มดแดงนี่สิหลายเลยครับ ห้างหนึ่งห้างหนึ่งนี่ บ่ต้องห่วงหรอกครับผมห้างน้อยๆนี่ก็มีไข่เต็มละ แย่ไปแล้วครับผม สังเกตได้ครับผม ดก นี่ไม้ซอยมดแดงครับ หรือว่าแสบว่าน้องซอยเบิ่งบ่ครับ เอาผ้าไป มีภาพสีแงว่าอยู่ครับผมเดี๋ยวเสียให้พี่น้องแนบให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นะครับเนาะ แนบไว้ให้ดูเป็นตัวอย่าง ให้เบิ่งกันครับผมเบิ่งอย่างหน้าครับ ความเบิ่งสมบูรณ์ครับผม นี่ครับต้องเข้าไปตกแต่งอีกเลยครับนี่ กิ่งสียังสูงครับผม ต้นยางนาสามารถนำมาสกัดเป็นน้ำมันได้อย่างดีเลยครับ ระยะเวลา 3-4 ปีถ้าดินอุดมสมบูรณ์นี่ก็คันบ่มีหญ้าหรือว่าน้ำบ่ท่วมนี่เห็ดละโงกนี่บ่ต้องห่วงครับเต็มเลย ใบมันนี่บ่ต้องทำลายเด้อครับ ให้เป็นปุ๋ยให้เปื่อยจังซี่แหละ เห็ดปวกนี่บริเวณตรงนี้นี่ อู้บ่ต้องห่วงเลยครับผม หลายครับพี่น้อง ครับผมจะได้กะฝากติดตามผลงานกัน อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกท่านครับผม ขอบอกนะครับผมอย่าใส่ปุ๋ยเคมีด้วยพี่น้องถ้าใส่ปุ๋ยเคมีนี่เห็ดแต่ละเห็ดนี่สิบ่เกิดเลยครับผม ถ้าใส่เป็นที่ดีก็ใส่เป็นปุ๋ยหมักครับผมหมักให้เชื้อมันตายให้เชื้อรามันตายก่อนเด้อ จังปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวหมักไว้จัก หมักเสร็จแล้วก็ตากแดด ไว้ก่อนครับจักมือสองมือหรือว่าเป็นอาทิตย์แห่งดีครับผม นะครับเนาะ อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ท่านพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยกันครับผมสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกท่านครับ ตัวนี้เป็นสูตรพิเศษ น้ำหยดครับผมจากธรรมชาติ คือเขากินไปแล้ว มันก็ถ่ายออกจากของเสียเขาก็เหี่ยวใส่นะครับเนาะพี่น้องเขาก็เป็นระบบน้ำหยด ตัวนี้ก็มีผลครับผมเพราะต้นไม้ที่แค่แกน สำหรับไม้ที่ผมใส่ไว้นี่ก็เป็นการเลี้ยงมดครับ ดันไว้ดันไว้ให้มดมันตายเข้าหากันครับ